จะเป็นฉลองพระบาทหรือรองเท้า จะไม่ถอดนะโยม เมื่อฉลองเต็มยศ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระราชาก็เลย เดิน พระราชดำเนินประทักษิณรอบพระเจดีย์นะสามรอบ โดยไม่ได้ถอดฉลองพระบาท คือไม่ได้ถอดรองเท้า อันนั้นเป็นโทษนะโยม กรรมตรงนั้นติดตัวท่านไป ท่านก็ไปรอบเจดีย์นะ มาส่งผลในชาติที่เป็นพระเจ้าพิมพิสาร คือพระเจ้าพิมพิสารโดน พระโอรส ก็คือพระเจ้าชาติศัตรูเป็นพระราชกุมาร ยึดอำนาจ จับพ่อตัวเองโยม ขังคุก นะ และ ห้ามไม่ให้อาหารโยม ให้อดอาหารนะโยม อยู่ในคุก ขังคุกยังไม่พอนะ ไม่ให้อาหารด้วย แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ยังไม่ทรุดโทรมโยม ยังผิวพรรณดี ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ พระเจ้าชาติศัตรูก็เลยถามคนที่เฝ้า ประตูเรือนจำว่า ทำไมพ่อเราจึงไม่ทรุดโทรม ร่างกายยังแข็งแรง อยู่ได้เพราะอะไร ทหารก็รับ ทูลว่า พระองค์อยู่ได้ด้วยสมาธิ พระองค์นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ในห้องขังนะโยม พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบันนะ เออ เป็นโสดาบันนะโยม เดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ในห้องขัง เจ้าชาติศัตรูก็สั่งทหารว่า ไม่ บูชาพระคุณของพ่อแม่ ไม่มีการบูชาพ่อแม่ เพราะฉะนั้นคนที่ ควรบูชาใกล้ตัวที่สุดคือพ่อแม่ เป็นปูชนียบุคคลของเรา ไม่ว่าท่านยังอยู่หรือท่านล่วงลับไปแล้ว ยังไงก็ยังเป็นปูชนียบุคคลอยู่วันยังค่ำนะ ดังนั้น ที่ที่เก็บอัฐินะโยม ถ้าหากว่าคนจีนเนี่ยโยม เขาจะฝังใช่ไหมโยม เป็นฮวงซุย ซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งลูกหลานเนี่ยโยม จะไปไหว้ จะไปเคารพ จะไปกะ ตรงนั้นก็เรียกว่าการบูชา บูชาระลึกนึกถึงแล้วก็บูชาคุณของพ่อของแม่นะโยม นะ นั่นก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่อย่างคนไทยเราเดี๋ยวนี้โดยมากก็จะเผา เผาเสร็จแล้วก็อาจจะมีเก็บอัฐิ เก็บไว้บ้านหรือเก็บไว้ที่วัดก็แล้วแต่ ซึ่งเก็บไว้เนี่ยโยม อย่าเก็บไว้เฉยๆ ต้องระลึกนึกถึงด้วย อย่างตามกำแพงวัดกำแพงโบสถ์เนี่ยโยม บรรจุอัฐิใช่ไหมโยม บางอันเนี่ยโยม ปีแล้วปีเล่าผ่านไปเนี่ยไม่เห็นมีลูกหลานมีญาติมาไหว้มาทำบุญให้มาทำความสะอาดเลย ปล่อยให้ตะไคร่ขึ้นดำจะไม่เคยมาดูแล นั่นแสดงว่า ไม่มีความระลึกนึกถึงในอุปการะคุณคุณงามความดีของพ่อแม่แล้วโยมลืมไปแล้วนะลืมไปแล้ว ผ่านไปไม่กี่ปีก็ลืมเสียแล้ว ดังนั้นตรงนี้ถ้าจะพูดอีกในยะหนึ่งนะโยมบำเพ็ญบุญกุศลมามากมายเยอะแยะนะโยม เวลาล่วงลับนี่ลูกๆหลานๆนี่ร่วมกันทำบุญใหญ่ อุทิศส่วนบุญนี้ให้กับคุณแม่ดวงวิญญาณของคุณแม่เดียวเป็นการบูชาพระคุณของท่าน ดังนั้น อาตมาเชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณโยมแม่หมดสุขสะอาดนะโยมจะได้รับ บุญกุศล ที่สั่งสมมาแต่อดีตก็ดีที่ลูกๆหลานๆได้ตั้งใจ บำเพ็ญอุทิศส่งไปให้ก็ดี จะเป็นเครื่องอุดหนุนค้ำจุนให้คุณโยมแม่หมดสุขสะอาดได้ไปถือปฏิสนธิ ในสุคติโลกสวรรค์แน่นอนนะโยม ดังนั้น การ ที่ลูกๆทุกคน ตั้งใจจัดงาน บำเพ็ญกุศลศพให้กับคุณแม่อย่างยิ่งใหญ่อย่างสมเกียรติ ถือว่าเป็นการบูชาพระคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยทำเพื่อบูชาคุณทำเพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับแม่ทั้งสิ้นดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่า ยกย่องเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมข้อกตัญญูกตเวที ดังนั้น สุดท้ายนี้ อาตมาภาพ ขออนุโมทนากับคณะลูกๆหลานๆญาติๆทุกคนที่พร้อมใจกันสามัคคีกันร่วมกันบำเพ็ญกุศลให้กับคุณแม่อย่างสมเกียรติสมฐานะ การวิสัชนาในปูชากถา ในวันนี้เห็นว่าสมสมัยได้เวลา สุดท้ายนี้ขอเชิญชวน ลูกๆหลานๆญาติโยมแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเจ้าภาพทุกคณะ วันนี้สมาคม ฮักกานะมาร่วมบำเพ็ญกุศลด้วยนะสมาชิกของสมาคมมากันอย่างพร้อมหน้า ก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่ตั้งใจสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาบุญเกิดขึ้นในใจแล้ว เรียกว่า ธรรมัสสวนมัย บุญสำเร็จจากการฟังธรรม อาตมาภาพตั้งใจแสดงธรรมด้วยจิตอันเป็นกุศล บุญเกิดขึ้นในใจเช่นเดียวกัน เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ ทั้งสองฝ่ายมีบุญเกิดขึ้นในใจแล้ว ขอเชิญชวนทุกท่านน้อมจิตน้อมใจ อุทิศส่วนบุญนี้ให้กับดวงวิญญาณของคุณโยมแม่หมดสุขสะอาดที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว หากดวงวิญญาณของคุณโยมแม่หมดสุขสะอาด รับรู้รับทราบขอจงอนุโมทนา ในบุญกุศลที่เราทั้งหลายตั้งใจอุทิศส่งไปให้ในครั้งนี้ และขอให้ดวงวิญญาณของคุณโยมแม่หมดสุขสะอาดจงมีความสุขตามคติวิสัย ในสัมปรายภพสมกับเจตนาปารภของคณะท่านเจ้าภาพทุกคน สาธุชนทุกท่านที่ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ จงทุกประการ การแสดงธรรมมาเห็นว่าสมสมัยได้เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล ธัมมัมปยุตตังรูปารัมมนัง วโรปิโน ธัมมะ ละโก ภะเลติโต อะระหะ อะระหันตายะปฏิปันโน พุทธโล อุภะรังปฏิสันติคันธปรมาเทนาติอา มันตาย โลอุภะรังปฏิสันติคันธปรมาเท นาตินาเหวังวันสัพเพ อา ทานายินิกหังอันติพุทธโล อุภะรังปฏิสันติก โต นะโม โต
และต่อไปก็เป็นการถวายผ้าไตรนะครับ ทาง
นะครับ ทั้งหมด สิบท่านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ฐานไปนะครับ
จำนวนสิบท่านนะครับพอดีเขียนมาสิบเอ็ดวันนี้เพราะว่าพระคุณเจ้ารูปหนึ่งสิบเอ็ดบ้างสิบบ้างนะครับผม
ครับ เดี๋ยวผมนั่งถวายก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปประเคนนะครับ ให้หยิบผ้าไตรมาอุ้ม แล้วตั้งนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสาธุโนปันเต อะยังติจีวรปูชา วิภาโก อัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนัจจะ ยาตกานังทีกรตังปิตายะสุขายะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระไตรจีวร แด่พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า